สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่กัน ดูซิว่าจะมีพลังงานของใคร อยากจะสื่อสารผ่านไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ไพ่สำรับนี้นะคะ อยากจะสื่อสารมาที่คุณยังไง ความรู้สึกเป็นยังไง อารมณ์ของใครอยากจะพูดอยากจะสื่อสารกับคุณ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ช่องนี้วันนี้นะคะ มาเรามาเช็คพลังงานกัน ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับพลังงานใครคนนั้นของคุณด้วยค่ะ และตัวคุณเองด้วย ดูซิว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ เขาอยากมาหาคุณมากเลยอะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะหัวร้อนใจร้อน อยากจะพุ่งมาหาคุณ ถ้าตอนนี้พวกคุณเงียบกันไปนิ่งกันไป เชื่อว่าพลังงานใครคนนี้ของคุณตอนนี้ไม่ได้อยากจะใจเย็นแล้วนะคะ รู้สึกว่าเขารักคุณ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะใจเย็นอีกต่อไปแล้ว ทำไมเขาต้องคลั่งรักคุณขนาดนั้นนะ ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงอะ ทำไมต้องคิดว่ารักคุณมากเลยคนคนนี้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ เขาอยากจะพุ่งมาหาคุณน่ะ ทำไมอะ เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย การเลิกกันไปอ่ะ การจบกันไปอ่ะ เขารู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะจบกันไปแล้ว ทำให้คุณต้องเสียใจ แต่การจบกันไปอ่ะ เชื่อว่าทั้งๆที่ยังรักนะคะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเองก็เช่นกัน คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขาเลยนะ ต่อให้เขาจะมีใครก็ตาม เขาอยากฝากมาบอกคุณว่าคุณคือคนพิเศษในใจเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณและเขาเชื่อมั่นว่าคุณก็ยังจะเห็นคุณค่าในตัวเขาอยู่และเขาก็คือน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในใจของคุณอยู่ จริงๆนะ เขาอยากมาหาคุณ คนรักนี่แหละ คนที่รักคุณนี่แหละ คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บต้องเสียใจเลิกกันไปนี่แหละ อยากกลับมาหาคุณ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากเข้ามาเหมือน เหมือนเริ่มจริงๆอ่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เหมือนล้มหน้ากระดานที่ผ่านมาทั้งหมดเลย แล้วเริ่มจากศูนย์นะคะ นับจากศูนย์ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์ไหมอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะใจเย็นอีกต่อไปแล้ว เขากลัวว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับใคร กลัวคนอื่นเข้าหาคุณไหม พอรู้สึกว่าเขารีบมากเลยอ่ะ ในใจของเขาไม่ดูร้อนน่ะ ดูใจร้อนน่ะค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าอึดอัดใจเพราะคุณดูไม่เปิดใจให้กับเขาเลย ดูมันหาทางออกไม่ได้ คุณดูมีเสน่ห์มาก เขารู้สึกว่าเขาอยากมาหาคุณ เป็นพลังงานไพ่ของคนที่ตั้งหน้าตั้งตาอยากมาหาคุณมากเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวคุณเหมือนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำ แต่ไม่เปิดใจกับเขา เขากลัวมากว่าคุณ จะมีคนอื่นเข้าหา เขาไม่ไว้วางใจอะไรเอาซะเลยค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดใจกับสถานการณ์ อยากมาเจอหน้าคุณน่ะ ไม่อยากโทรด้วยนะ อยากมาหาตัวเป็นๆด้วยนะ คลั่งรักคุณ คนคนนี้รักคุณจังอะ ถ้ารักแล้วทำให้เสียใจทำไมอะ ถ้ารักแล้วทำไมคุณจะต้องปิดใจ รักแล้วทำไมจะต้องทำให้คุณ แต่ดูรักคุณมากเลยอะเนี่ย เขามองว่าตอนนี้นะ เขากลัวว่า คุณจะถอดใจกับเขา คุณจะปิดใจกับเขา คุณจะเหนื่อยกับเขา เขา กลัวคุณถอดใจจากเขามากเลยอะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ มันอาจจะเป็นความรักที่ มันไม่มีความถูกต้องอยู่ตรงนั้น แต่ยังไงก็ตามเขารู้สึกว่าการกลับมาครั้งเนี้ย เขาคิดถึงมากๆ ทั้งรักทั้งคิดถึง อยากกลับมาทำสิ่งดีๆ ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย การที่เงียบกันไปนิ่งกันไป มันทำให้เขาได้รู้แล้ว เขาเห็นแล้ว เขาได้รู้ใจตัวเองแล้ว ว่าเขาแคร์คุณ เขาคิดถึงคุณ คิดถึงแต่สิ่งดีๆ คุณก็น่าจะเป็นคนที่ อ่า ดีกับเขามากๆ เป็นคนรักที่ดีมากๆ แต่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะ ทำให้คุณต้องเสียใจ ตอนนี้เขาคิดพิจารณา ชั่งน้ำหนักดูแล้วว่าเขารักคุณมากแล้วก็แคร์ เป็นอะไรที่เขาไม่สามารถตัดคุณออกไปจากชีวิตเขาได้ เขามองหาแต่สิ่งดีๆของคุณ เป็นอะไรที่มัน เอาง่ายๆตกตะกอนนะคะ เหมือนเขาได้รู้ใจตัวเอง เหมือนเขาได้เข้าใจ เหมือนเขาได้ตื่นรู้ มันมีอะไร สายฟ้าเห็นไหมคะ สายฟ้าฟาดลงมา มันทำให้เขาได้รู้ใจตัวเอง ตอนนี้รู้แต่ว่าอยากมาหาคุณ อยากตั้งหน้าตั้งตา มุ่งมั่นไม่อยากจะนิ่งอีกต่อไปแล้ว เขารู้สึกว่าการที่เขาเงียบเขานิ่ง เขาไม่ได้มีความสุข เขาไม่อยากจะใจเย็นนะคะ รู้แต่ว่าอยากมาหาคุณคือสิ่งที่ดีที่สุด เขารู้สึกเจ็บในวันที่เลิกกันไป ก่อนหน้านั้นอาจจะใช้อารมณ์ อารมณ์วู่วาม ตัดสินใจอะไรแบบวู่วาม อาจจะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก่อนหน้านั้น แค่บางพลังงานนะคะ แค่บางพลังงานนะ อย่าเอาไปรวมกันหมด เพราะว่าไพ่มันออกมามันเหมือนกับว่าที่ทำให้กันเจ็บอะ เพราะว่าใครคนหนึ่งอาจจะไม่โสดบางพลังงานนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถตัดคุณได้เลย เขาหมกมุ่นกับคุณ เขาอยากมาหาถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้ความระมัดระวัง ใช้ความพยายาม ยากไม่ได้ง่าย แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้ เขาจะมาเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาตั้งใจแล้วค่ะ เขารักคุณถึงแม้ว่าคุณจะนิ่งใส่เขาก็ตาม ยังไงเขาก็จะมาหา เขาจะติดต่อมาหา เขาหวงคุณอะ เขาบอกว่าเขาหวงคุณแล้วจะไม่มีทางที่จะปล่อยคุณด้วย ต่อให้คุณจะนิ่งใส่ แต่เขาบอกว่าเขาจะมั่นคงและจะมาลงทุนกับคุณ เขามองว่าตอนนี้เขาอยากจะ balance คุณให้อยู่ในชีวิตเขา เขาจะเปลี่ยนตัวเอง คุณและเขาน่าจะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ถึงคุณจะมีกำแพงสูงแค่ไหนเขาก็อยากพูดคุยตอนนี้ การที่คุณไม่สนใจ เขารู้สึกว่าเขาเหงาแล้วก็โดดเดี่ยว ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึง อยากพาคุณไปทานข้าวนึกถึงโมเมนต์ดีๆ อยากหาข้อตกลงถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรค เขาก็รู้สึกว่าการมีคุณชีวิตของเขามันมันดีกว่า เป็นพลังงานไพ่ที่รู้สึกว่า คุณนิ่งมากจริงๆตอนนี้นะ ต้องยอมรับเลยว่าคุณนิ่งมากๆ แล้วก็ดูอยู่ในที่ของตัวเองอย่างเหมือนกับจะไม่ยอมเขาอีกต่อไป ความนิ่งของคุณมันเป็นความนิ่งที่เหมือนไม่ ไม่ได้จะมาสนใจเขาแล้ว ยังไงก็ตาม เขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นว่า คุณคือคู่ของเขา คือโชคชะตาของเขา เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณน่ะมันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับเขา เขาไม่มีความสุข ต่อให้คุณจะเมิน ต่อให้คุณจะนิ่ง จะไม่ยอมมาอะไรกับเขาแล้วก็ตาม เขารู้สึกว่า เขาเข้าใจค่ะกับสถานการณ์ เขาเห็นคุณค่า แต่ยังไงเขาก็รู้สึกว่า คุณนิ่งใส่เขามากๆ เขาก็ยังมั่นใจว่าเขารักคุณ เขารอได้ค่ะ เพราะคุณคือความสุข คือแรงปรารถนาของเขา แล้วเขาบอกว่าเขารักคุณมากจริงๆ อยากได้รับโอกาสนั้นจริงๆ เขามั่น มั่นคงกับคุณจริงๆ การกลับมาครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาจะทำให้มันดีที่สุด ถ้าก่อนหน้านั้น เขาอาจจะดูไม่อะไรกับคุณ ไม่ ไม่พยายามที่จะทำอะไรให้ทำให้คุณต้องน้อยใจ แต่ต่อไปนี้เขารู้สึกว่า เขาจะพยายามทำทุกอย่างที่จะได้คุณกลับมา ต่อให้คุณจะเมินใส่เขานิ่งใส่เขาก็ตาม เขาจะต่อสู้ค่ะ เขาพยายามคิดวางแผนหาวิธีการรอจังหวะโอกาสเวลา เขาเครียดมากในการที่คุณออกไปจากเขาและไม่แคร์เขา เขารู้สึกว่าเขากังวลใจมากๆ ตอนนี้เวลานี้นะคะ คิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะโดดเด่น มีความมั่นคงกับชีวิต ไปโฟกัสในความมั่นคงการเงิน เหมือนไม่สนใจเขาแล้ว แล้วมีกำแพงกับเขามากๆตอนนี้ เขานอนไม่หลับเลยนะคะ คนคนนี้นะ นอนไม่หลับ <coughs> เขารู้สึกว่าการที่คุณไม่แคร์เขามันเป็นอะไรที่มีผลต่อใจเขามากๆ เขารักคุณนะคะ แต่บางครั้งมันด้วยสถานการณ์ เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ในครอบครัวของเขา อาจจะมีเพศหญิง อาจจะเป็นแม่เขาที่ต้องบางพลังงาน อาจจะเป็นแม่ของเขาที่เขาจะต้องดูแลพี่สาวหรือเพศหญิงที่มีอิทธิพลต่อเขา บางคนก็อาจจะมีคนของตัวเองนะคะ บางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ บอกได้เลยว่าคนคนนี้รักคุณนะ แต่ด้วยภาระหน้าที่ด้วยสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบในวันนั้น ที่จะต้องทำให้คุณเสียใจ แต่สิ่งที่เขาอยากสื่อมาบอกคุณคือเขารักคุณมาก เขาอาจจะทำอะไรไม่ได้ ณ ตอนนั้นเวลานั้น แต่การไม่มีคุณจริงๆ มันทำให้เขาได้รู้ว่า ความสุขเขาไม่มีเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็กังวลใจ ยิ่งคุณมีความโดดเด่นอยู่กับตัวเองได้เป็นอย่างดี ชีวิตคุณดีเท่าไหร่รู้สึกว่าคุณยิ่งห่างออกไปจากเขาเท่านั้น เป็นเรื่องยากมากที่จะเข้าหาคุณ เพราะเห็นพลังงานของคุณแล้วเขารู้สึกว่า ดูคุณไม่เปิดใจกับเขาเลย คุณนิ่ง นิ่งมาก แล้วก็ดูมั่นคง จิตใจของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคง มีอะไรที่ต้องทำในชีวิต มีความรับผิดชอบในชีวิตสูงมาก ไม่ได้รู้สึกจะต้องมาพยายาม หรือดูเขาไม่ได้มีผลอะไรต่อใจของคุณเลย แต่ถ้าก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะดูแลห่วงใยใส่ใจแล้วดีกับเขามาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ได้ มีความยุติธรรมอะไรใดๆกับคุณ คุณเลยเลือกที่จะไม่แคร์ไม่สนใจ ขออยู่ในฐานที่มั่นของตัวเองสร้างความสำเร็จ ให้กับตัวเองดีกว่า ให้ โอกาส ให้พื้นที่ตัวเองมั่นคงอยู่กับตัวเองจะดีกว่า เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณค่า มากพอ เป็นคนที่เก่ง มีทิฐิ มีอีโก้คนหนึ่ง แต่คำว่าอีโก้ของคุณ คุณรู้สึกว่า คุณ คุณไม่ได้จะอะไรกับใครทั้งนั้น ไม่ใช่แค่เขานะ คุณเป็นคนที่รักคนยากด้วย พอได้รักแล้วคุณก็ให้ใจ พลังงานของคุณมันเห็นถึงความเก่ง ความสุขุม ความรับผิดชอบ ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าคนคนนี้เห็นได้เลยว่าการจะเข้าหาคุณดูยากมากนะคะ ดูซิว่าตอนนี้เขามองคุณยังไง พลังงานของใครคนนั้นนะคะ เขามองคุณยังไง คนที่อยากเข้าหาคุณตอนนี้นะ คนที่บอกว่ารักคุณมากตอนนี้ เขามองคุณยังไง นี่ เขามองว่าคุณตอนนี้ เงียบ มีพื้นที่ของตัวเอง เขาเดาทางไม่ออกหรอกค่ะ เพราะ เพราะตอนนี้คุณเลือกที่จะไม่แชร์อะไรให้กับเขาได้รับรู้ทั้งนั้น คุณเงียบสงบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาเชื่อได้เลยว่าความเงียบของคุณ การ อ่า การปลีกวิเวกของคุณ มันเป็นการปลีกวิเวกที่ มันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ มีคลื่นใต้น้ำ เขาเห็นความสำเร็จในตัวคุณ ความฉลาด คุณน่าที่จะไปวางแผนกับชีวิตของคุณมากกว่า เพราะเขามีความรู้สึกว่าการที่จะเข้าถึงตัวคุณมันยากมาก คุณรู้สึกมีกำแพงกับเขา แล้วเขามองว่าตอนนี้คุณเลือกที่จะ เงียบ เลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่อธิบาย เลือกที่จะไม่อะไรกับใครทั้งนั้น ไม่ต้องการให้ใครมายุ่ง คุณมีโลกส่วนตัวสูงมาก แล้วเขามองว่าคุณตอนนี้เห็นไหมคะ อย่างที่เขาคิดจริงๆ ความเงียบของคุณเป็นการเงียบที่มีพลังแล้วคุณน่ะ มี มีความรู้สึกว่าชีวิตคุณมันไปข้างหน้า ไปแบบทรงพลังมากๆ คุณไม่มาเสียเวลาเหนื่อยอะไรกับเขาอีกต่อไป เขามีความรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะออกไป หลุดออกไป พยายามที่จะไปแบบเงียบๆ แต่ใต้ความเงียบนั้นมันมีพลังมากๆ เหมือนคุณได้หลุดออกไปจากเขาแล้วจริงๆ แล้วนิ่งใส่เขาจิตใจของคุณตอนนี้ไปคิดในเรื่องการลงทุนความมั่นคงกับชีวิตของตัวเอง แล้วทำอยู่เงียบๆ โดยไม่ได้ สื่อสารไม่ได้เป่าประกาศไม่ได้บอกให้โลกรู้ว่าคุณทำอะไร คุณไปคิดซีเรียสแต่กับเรื่อง ความมั่นคงการเงิน เขามีความรู้สึกว่าสถานการณ์ณตอนนี้ คุณนิ่งแล้ว คุณตัด อะไรที่ไม่ใช่ คุณตัดทิ้ง บอกได้เลยว่าคุณหันหลังตัดทิ้ง อะไรที่ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณไม่สบายใจ จิตใจของคุณตอนนี้นิ่งอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เข้มแข็ง บอกได้เลยว่าใจของคุณตอนนี้กล้าแกร่งเข้มแข็งมากๆ อึดถึกทน ใจของคุณมันเหมือนมุ่ง มุ่งให้กับชีวิตตัวเอง เพื่อที่จะออกไปจากเขา เขาเห็นได้เลยว่าคุณเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของคุณมัน มันมาด้วยความมั่นคงกับตัวเอง การนิ่ง การสงบ เยือกเย็น ดุดัน คำไหนคำนั้น ใจของคุณตอนนี้มุ่งมั่น สร้างความ มั่นคง แล้วก็จะออกไปจากเขา นับวันคุณยิ่งออกไปจากเขา แล้วสิ่งที่เห็นคุณมีความโดดเด่นในตัวเองมากๆ มีความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าคุณจะทำอะไรดูโดดเด่น ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่แบบเงียบๆ ไม่ได้แชร์ ไม่ได้พูด แต่สิ่งที่คุณแสดง สิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณทำ มันโดดเด่นมากๆ มันประจักษ์แก่สายตาคนรอบข้าง เขา เขายอมรับเลยว่าคุณเข้มแข็งมากในการที่หันหลังไปจากเขาครั้งนี้มัน มัน ไม่คาดคิดว่าใครคนหนึ่งก่อนหน้านั้นจะออกมาในลุคนี้ค่ะ พอคุณได้ตัด คุณตัดจริงๆอ่ะ คุณน่าจะเครียดกับเรื่องนี้มานาน เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณปฏิเสธเขาไม่พูดไม่คุย ไม่สนใจ ไม่สนโลก คุณอยู่กับตัวเองได้อย่างทรงพลังนะคะ มองอนาคตไปข้างหน้าวางแผนให้กับตัวเอง อะไรที่ไม่ใช่คุณเททิ้งเลย คนรอบข้าง ไม่ว่าแค่ความรักกับเขานะ กับคนอื่นก็เหมือนกัน เข้าถึงตัวคุณยาก ถ้าไม่ใช่คุณตัดทิ้งเลย คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมามากแล้วชีวิตของคุณ เขามองว่าคุณตอนนี้มีอนาคตที่มันเป็นแสงสว่าง ความเจริญรุ่งเรืองอยู่ข้างหน้าอะไรที่ถ่วงความเจริญ ไม่ว่าด้านความรู้สึก ไม่ว่าคนรอบข้าง คุณเททิ้งเลย คุณไม่สนใจ ไม่มานั่งเครียดกับใคร คุณใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายสมถะ ไม่ไป ไม่ไปยุ่งกับใคร ไม่ไปนินทาใคร ไม่ไปสนใจใคร อยู่กับตัวเองฐานที่มั่นของตัวเองอย่างเงียบๆและดูมีพลัง ใต้ความเงียบนั้นคุณก็สร้างชีวิตของตัวเองได้อย่างดี เขาเห็นถึงคุณสำเร็จกับชีวิตของตัวเองนะคะ เห็นไหม คุณเงียบก็จริง คุณอยู่ในพื้นที่คุณก็จริง แต่เป็นการอยู่เพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง ความสำเร็จกับตัวเอง อยู่ในโลกของตัวเอง บางคนทำงานในบ้าน ในส่วนแบบไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครมาก แต่คุณดูสำเร็จมากๆ คุณมีความสุขในชีวิตของคุณ คนเข้าหาคุณยากมากตอนนี้เขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เขานะ กับทุกคน คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตอะ ใครที่เข้ามาแล้วรก เป็นปัญหาออกไป คุณไม่ยอมเปิดให้ใครเข้าไปยุ่งวุ่นวายในชีวิตของคุณ เรื่องความรักนี่บอกได้เลยอะ ยากมาก เพราะการที่คุณอยู่กับตัวของคุณ คุณอยู่ได้อย่างมีความสุข อยู่ในโลกของคุณ ความสำเร็จหน้าที่การงาน คุณเยียวยาตัวเองได้ คุณผ่านความเครียด ความเหนื่อย ความเสียใจ คุณผ่านอะไรมาเยอะ เขาเห็นได้เลยว่าตอนนี้ คุณนิ่งจริงๆนะคะ ชีวิตของคุณโฟกัสแค่เรื่องเงิน การลงทุน ความสำเร็จ นิ่งซะจนเขารู้สึกว่าจนน่ากลัว ชีวิตของคุณตอนนี้มีแต่คำว่าเงิน ความมั่นคง ไม่ได้เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอะ เหมือนก้อนหินเลยคุณตอนนี้ จิตใจของคุณเหมือนภูเขาหินผาเลยตอนนี้ มั่นคงอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง กับการเงิน กับความสำเร็จในโลกของคุณ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างตอนนี้ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับคุณ ไม่ชอบการนินทาว่าร้าย ไม่ชอบอะไรที่มันเข้ามาทำให้จิตใจของพวกคุณดูไม่มีความสุข ไม่ ไม่จะไม่ไปคิดและเครียดอะไรกับใครทั้งนั้นหมดเวลาแล้ว ชีวิตของคุณตอนนี้วางอนาคตรากฐานของตัวเอง มีแต่เงิน เขารู้สึกว่าคุณตอนนี้อาจจะมีเหงาบ้าง แต่การที่มีความรักมีก็เหมือนไม่มี คุณไม่ได้ให้ราคา เขามองว่าคุณไม่ได้ให้ราคาเขาอีกต่อไป คุณสร้างความสุขด้วยตัวคุณเองได้ไพ่ที่ดีที่สุดออกมาต้องยอมรับว่า ตอนนี้คุณมีชื่อเสียงมีความสำเร็จบางพลังงาน มีชื่อเสียงด้วยนะคะ การที่คุณทำงานบางครั้งเป็นงานออนไลน์ การค้าขายอะไรก็ตาม คุณมีความสำเร็จในการสร้างตัวเองอย่างสวยงาม มองในเรื่องความรักแบบคุณไม่ได้ให้ราคา คุณหาความสุขความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง และก็ต่อสู้อยู่ในเหมือนกับอยู่กับตัวเองอะอย่างมั่นคง แล้วก็ปิดกั้นค่ะ ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวาย คุณมีกำแพงมากๆ ไม่เปิดใจเลยค่ะ คุณนิ่งซะจนเขารู้สึกว่าหนาวไปเลยอะบอกได้เลยอะคนคนนี้ นิ่งซะจนเขากลัว ความนิ่งของคุณมันเป็นการนิ่งที่ไม่ได้จะมาพยายาม หรือไม่ได้จะเสียใจอะไรกับเขาแล้ว เป็นการนิ่งที่ตัดทิ้งไปอย่างเยือกเย็น ถึงจะรู้สึกอะไรกับเขาก็คงเขาไม่ได้มีราคาอะไรกับคุณอีกแล้ว นั่นคือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ดูซิว่าเขาอยากทำอะไรกับคุณไหม เขาอยากทำอะไรเพื่อคุณไหม ถ้าพูดได้เขาอยากพูดอะไรมา เขาอยากทำอะไรให้กับคุณไหม ถ้า ถ้าทำได้นะคะ มาดูกัน รู้สึกว่าคนคนนี้ก็ เขาบอกว่าตอนนี้เขาเหงา เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าตอนนี้ดูคุณนิ่งใส่เขามาก ดูคุณไม่สนใจ ดูคุณแบบเมินแบบปฏิเสธเขามากๆตอนนี้ เขาเองเขาก็รู้สึกว่า ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรให้กับคุณไหม เชื่อว่าทุกอย่างคงทำไม่ได้ค่ะ ชีวิตของเขาตอนนี้ดู เขาไม่มีความสุข บางพลังงานเขาป่วยด้วยนะคะ มีปัญหาเรื่องเงินด้วย แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถามว่าเขาจะทำอะไรเพื่อคุณไหม เชื่อว่ายังทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นแม่เขา อาจจะเป็นเพศหญิงที่เขาจะต้องดูแลหรือเป็นคนของเขาก็ได้ ชีวิตของเขาตอนนี้กำลังมีปัญหานะคะ จะทำอะไรเพื่อคุณได้ไหม รักคุณมากแค่ไหนตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้นะคะ เขาอยากเคลียร์ค่ะ แต่ดูแล้วเขาก็ลังเลใจเนาะ เขาอยากรอโอกาสเวลาที่มันโอเคกว่านี้ ให้ชีวิตเขามัน มันชิลมากกว่านี้ ตอนนี้เขากำลังเจออะไรแย่ๆอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนและทำอะไรได้ เขาอยากจะให้เวลามันกว่านี้หน่อย แต่เขาคิดถึงคุณนะ เขาเครียดเขาไม่ได้มีความสุขเลยค่ะ เขาไม่สามารถทำอะไรให้กับคุณได้นะ ตอนนี้ ได้แต่คิดถึงอยากมาหาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ก็ต้องให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์กันไป ถ้าจะอะไรแต่ผู้อ่านมองแล้วว่าเป็นไปได้ยาก เป็นไปได้ยากเลยค่ะ เขาทำอะไรให้กับคุณไม่ได้ ก็ให้เขาทุกข์ไปอย่างนั้นน่ะ อยู่กับสิ่งที่เป็นภาระของเขา คนคนนี้ไม่มีความสุขค่ะ เผลอๆป่วยไม่สบายด้วย หรือคนในครอบครัวเขาไม่สบายด้วย ได้แต่คิดถึงคุณค่ะ แต่เชื่อว่ายังทำอะไรให้กับคุณไม่ได้ <coughs> ดูซิว่าถ้าพูดได้เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร ถ้าพูดได้เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร เขาบอกว่าถ้าบล็อก ปลดบล็อกเขาได้ไหม เขาบอกว่าตอนนี้เขาหาทางออกอะไรไม่ได้เลย เขาอึดอัดใจ รอเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเขากลับมาเคลียร์ปัญหา เขาไม่ได้ใจเย็น แต่สถานการณ์ณตอนนี้มันรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ ปัญหารอบด้าน เขารู้สึกว่าเขาคิดวางแผนอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลย เขาอยากมาเคลียร์แค่เขารอเวลาที่จะมา เขาคิดและวางแผนอยู่ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณนิ่งจังเลยเนาะ คุณดูปฏิเสธเขา เบื่อเขา แล้วดูไม่เปิดใจกับเขาเลย คุณดูนิ่งมาก และอยู่แบบ เขารู้ว่าคุณคงไม่เปิดโอกาสให้กับเขาแล้ว แต่ตัวเขาเองอะยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่นะ ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกไปจากคุณเลย เขาไม่สามารถทำใจได้ เขาคิดถึงคุณมาก เขาได้แต่รอจังหวะโอกาสเวลาที่จะมาหา แต่คุณน่ะก็มีกำแพงกับเขาและนิ่งเหลือเกิน เขารู้สึกว่าเขาได้แต่รออยู่เงียบๆในกาลเวลาที่จะมาหา เขารู้ค่ะว่าตอนนี้คุณออกไปจากเขาแล้วจริงๆ และเขาก็รู้ใจว่าคุณคือความสุขของเขา เขาไม่ได้ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาต้องยอมจำนนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขายอมแพ้ เพราะคุณคือความสุขของเขา แต่เขาทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ สรุปก็ทำไม่ได้อยู่ดีว่างั้น เออ พูดซะยาวเลย อ่ะง่ายๆ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ บทสรุปนะคะ ต่อให้จะบอกว่าจะพยายามหาจังหวะโอกาสเวลา ยังไงก็ทำไม่ได้ ถ้าไพ่แบบนี้นะคะ ต่อให้เราจะเป็นความสุขอะไรยังไงก็ตาม พูดไป เออ นี่คือพลังงานใครคนนั้นของคุณที่อยากจะมาพูดกับคุณนะคะ ดูเขาน้ำลายยืดน้ำลายไหลกับคุณมากเลยอะ แต่ดูพลังงานหน้าไพ่แล้วนะคะ ปล่อยให้เขาทุกข์ทรมานอะไรของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ ปล่อยให้เขาน้ำลายไหลไปกับคุณอย่างนั้นแหละ ให้วางแผน วางแผนอยู่ในอ่างอะ คือทำอะไรไม่ได้ เอาง่ายๆอะ เออ จะสมนาคุณดีไหมคะ กับพลังงานใครคนนี้ของคุณน่ะ นะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ด้วยค่ะ